สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาผัดหอยลายแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ ผัดแบบบ้านๆผัดแบบอีสานบ้านนอกพี่น้องครับ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องผมก็มา ข้างกระทะ ใส่น้ำมันพืชน้ำมันหมูลงไปแล้วพี่น้องครับเกี่ยวกับเทียม แล้วก็พริกแดงที่ส่วนบ้านเฮานะพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องครับเสียงเดือดฟดฟาดฟดฟาดดีดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับหอมหลายพี่น้องครับหอมจนไอพี่น้องจนจาม โอ้ยพี่น้องครับนี่แหละครับผัดหอยลายแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับนี่ครับ หอยลายครับเทลงไปแล้วพี่น้องโอ้ นี่ครับพี่น้องครับ50 บาทได้ถุงหนึ่งได้แค่นี้แหละพี่น้องครับประมาณ50หน่วยแหละพี่น้องครับหรือถึงบูผมก็บ่รู้คือกันครับ50 บาทถุงหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผัดลงไปเลยพี่น้องครับ ผัดหอยลายครับ แต่ว่าจามดีพี่น้องครับกระเจียวกับพริกแดงนี่มันเข้ากันดีเฮ็ดจะน่ายพี่น้องครับเฮ็ดให้คนจาม แต่แซ่บหลายพี่น้องครับเพราะนี่ครับหอยลายหอย ผัดแบบบ้านเฮาพี่น้องครับ คือเฮามาหางมหอยนำ ห้วยนำนาพี่น้องเฮามาผัดใส่ครับ กะเพราผัดหยังธรรมดาบ้านเฮาเลยพี่น้องครับแต่ว่านี่เป็นหอยลายมันก็สิรสชาติ ที่ แซ่บ นัวแล้วก็มี ความนัวความมันของหอยแซ่บกว่ากันหลายพี่น้องครับ ครับหอยลายพี่น้องครับผมสิคนให้พี่น้องเบิ่งครับโอ้พี่น้องครับเบิ่งหน่วยมันพี่น้อง ข้างในแดงใจว่าดีดีพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ผมก็มาใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลนะพี่น้องครับ นี่ครับผงชูรสน้ำตาล แล้วก็มาใส่รสดีจังน้อยพี่น้องครับเบิ่งครับรสดีพี่น้องโอ้ยรสดีพี่น้องใส่ สีสุขวดจังน้อยพี่น้องครับให้มันหอมๆพี่น้องครับผงปรุงรสเฮาพี่น้อง เสร็จแล้วเรามาใส่ซอสหอยพี่น้องครับซอสหอย ใส่จังน้อยพี่น้องครับ แล้วก็คนไปนำพี่น้องครับโอ้ย หอยลายเฮาพี่น้องครับเบิ่งหน่วยพี่น้องครับ พี่น้องครับเบิ่งนะครับ ขาวจุนพูนหน่วยไงไงนะครับ ลูกมันครับหน่วยไงครับมาใส่พริกเผานะพี่น้องครับ พริกเผาครับพริกเผาพี่น้อง พริกเผานำ โอ้ หอมหลายพี่น้องครับ พริกเผา โอ้แซ่บหลายพี่น้องครับ บ่ใส่พริกเผาพี่น้องครับน้ำมันสิเป็น ขุ่นๆพี่น้องครับเหนียวๆพี่น้องครับพริกเผาครับ นี่ครับน้ำมันสิเป็นเหนียวๆใส่พริกเผาแล้วครับ ครับเห็นไหมครับ หน่วยมันพี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งเลยครับ โอ้ยงามหลายพี่น้องครับหน่วยมันพี่น้อง พี่น้องครับเอาเลยพี่น้องครับบัดนี้ เริ่มแล้วครับเฮาก็ซาวเฮาคนโคเลโคเล หอยลายให้มันสุกนำพร้อมกันล่ะพี่น้อง น้ำเดือดก็ ปุบปับปุบปับดีๆน้ำมันหมูน้ำนัวน้ำหยังไปแล้วพี่น้องหมดเลยครับแซ่บหลายพี่น้องครับผัดหอยลายแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ใส่พริกเผานำพี่น้อง ไฮไลท์กับพริกเผานะครับที่ให้มันหอมขึ้นครับรสชาตินัวขึ้นครับพริกเผาครับ แล้วก็มีความเข้มข้นเฮ็ดให้สีสันมันน่า กินน่าทานหลายพี่น้องครับ บ่มันสุกแล้วนะพี่น้องเนาะผมก็จะมาใส่ ใบกะเพราพี่น้องครับผัดใบกะเพรา ใส่มัน ให้มันหอมๆนำครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสแล้วก็มารสดีแล้วก็มีน้ำตาลพี่น้องครับ แล้วก็ ซอสหอยพริกเผา 3-4 อย่างเท่านี้พี่น้อง4อย่างพี่น้องครับใส่4อย่างลงไปพี่น้อง ใส่เลยครับ พวกนี้ครับโอ้ แซ่บหลายพี่น้องครับพวกนี้ครับ ผัดหอยลายแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับ ไปกินแซ่บๆพี่น้องครับ นั่งแกะหอยกินกับข้าวเจ้าแซ่บๆพี่น้องครับนึ่งหุงข้าวเจ้าร้อนๆแล้วบัดนี้กินข้าวแซ่บหลายล่ะพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันครับมื้อนี้ ผัดหอยลายแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ จากนั้นนะพี่น้องเนาะผมก็เริ่มแล้วพี่น้องครับมาใส่ใบกะเพราพี่น้องครับ
โหระพา
ใบโหระพาใบกะได้มีใบกะเพรานำบ่ บ่มีเนาะ ใบโหระพาครับพี่น้องครับใบโหระพา โหระพานำนะครับ ใบโหระพา เพิ่มน้ำจักหน่อยหาได้สดพี่น้องครับ เพิ่มน้ำจักหน่อย หาได้สดโอ้แซ่บแท้วะ นะครับ ครับรสชาติดีครับ เพิ่มน้ำตาลจักหน่อยล่ะครับเมื่อกี้นะครับชิมแล้วมัน ให้รสชาติมันออกหวานๆนิดนึงพี่น้องครับ เพื่อความนัว ความลื่น ให้น้ำลายไหลแซ่บเลยพี่น้องครับ เห็นซิมมึงดูน้ำมันแซ่บบ่ แซ่บบ่น้ำมัน ชิมน้ำมันก่อนพี่น้องครับน้ำนัวก่อนนะครับ
เป่า
อู้พี่น้องครับ แซ่บหลายครับพี่น้องครับน้ำนัวครับแซ่บหลายหลาย ที่นี่พี่น้องชอบกดแชร์กดติดตามกดติดใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับผัดหอยลายแบบบ้านๆแบบอีสานเฮาครับผัดหอยลายเด้อพี่น้องครับมากินนำกันนะครับมื้อนี้ครับ นี่นะครับตักใส่ถ้วยแซ่บๆพี่น้องครับ พี่น้องก็กินนำกันนะพี่น้อง นะครับโอ้ ผัดหอยลาย คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผัดหอยลายครับ